สวัสดีค่ะ เมโลดี้มาแล้วนะคะ วันนี้มีข่าวการเมืองน่าสนใจมากๆ จากเมืองคอนค่ะ นักการเมืองชื่อดังคุณชินวรณ์ยอมรับแล้วนะคะ ว่าแพ้การเลือกตั้งซ่อมเขต แปด จังหวัดนครศรีธรรมราช แต่ที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือคุณชินวรณ์เขาออกมาโวยแหลกว่า การเลือกตั้งครั้งนี้มีการซื้อเสียงหนักสุดในประวัติศาสตร์เลยค่ะ ถึงขั้นแฉว่ามีการจ่ายเงินซื้อเสียงกันหัวละกว่า หนึ่งพัน บาทเลยทีเดียว แถมยังมีการใช้อิทธิพลอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้องอีกหลายรูปแบบด้วยนะคะ คุณชินวรณ์บอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเมืองสีเทาที่รุนแรงที่สุดเลยค่ะ เขาบอกว่าเขาภูมิใจที่หาเสียงแบบไม่ซื้อเสียง เน้นแต่นโยบายและความดี แม้ว่าแนวทางนี้จะไม่สำเร็จในครั้งนี้ แต่เขาก็ยืนยันว่าจะสู้ต่อไปในแนวทางที่สุจริตค่ะ คุณชินวรณ์ยังขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่บริสุทธิ์ที่พี่น้องมอบให้ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ในพรรคประชาธิปัตย์ ทั้งท่านชวนหลีกภัย ท่านบัญญัติบรรทัดฐาน ท่านจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รวมถึงศาสตราจารย์ดรสุชัชวี สุวรรณสวัสดิ์ที่มาช่วยหาเสียงค่ะ ท่านดรเฉลิมชัยศรีอ่อน หัวหน้าพรรคท่านเดชอิศขาวทอง เลขาธิการพรรค แล้วก็สสชัยชนะ เดชเดโชรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ให้การสนับสนุนและยืนยันแนวทางสุจริตค่ะ เพราะเขาเชื่อว่าการเมืองสุจริตจะนำไปสู่การพัฒนาประเทศในอนาคต คุณชินวรณ์บอกว่าการเลือกตั้งซ่อมเขต แปด นครศรีธรรมราช ครั้งนี้จะเป็นบทเรียนสำคัญของเขา เขาจะจำภาพความดีงามความอบอุ่น และการต้อนรับจากพี่น้องประชาชนไว้ไม่ลืมค่ะ สุดท้ายคุณชินวรณ์ก็ขอแสดงความเสียใจ และขอโทษพรรคประชาธิปัตย์และผู้สนับสนุนที่ทำให้ไม่สำเร็จ แต่เขาก็ยืนยันหนักแน่นว่าจะสู้ทางการเมืองบนแนวทางประชาธิปไตยที่สุจริตต่อไปค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ กับการอัปเดตข่าวนี้ ติดตามเมโลดี้ไว้ให้ดีนะคะ คราวหน้ามีข่าวเด็ดมาเล่าให้ฟังอีกแน่นอนค่ะ